สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กรกฤต ลิ้มสมมุตินะครับผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุขครับ ขอเชิญพวกเราทุกคนนะครับ ชาวกองบริหารการสาธารณสุขนะครับ ร่วมกันนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโควิด -19 และเพื่อความแข็งแรงของพวกเราทุกคนครับ